สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาเข้าช่วง คำถามชวนคิดกับครูมิวนะครับ ประเภทเติมคำตอบนะครับ วันนี้ก็ครูก็จะมาเฉลยข้อ 19 กับ 20 นะครับ ที่ให้ทำไว้เนี่ยนะครับ 19 กับ 20 ก็ที่เห็นนักเรียนตอบกันมาให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นมาดูข้อ 19 ก่อนเป็นเรื่องของการแก้ระบบสมการนะครับ เชิงเส้น 2 ตัวแปรโอเคครับ มาดูเลยครับ ข้อแรกครับ อันนี้ครูจะไปให้มันเร็วหน่อยนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่คนแรกก็จะตอบลบ68กับ0เยอะแยะไปหมดเลย ดูซิว่าเราจะถูกต้องหรือไม่ แต่การแสดงวิธีทำนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นออกมาดูกันว่ายังไง เริ่มต้นเลยครับ ก็ กูก็เริ่มจากการที่จะ แก้ตัวนี้เลยครับ จากสมการนี้3วงเล็บ 3x บวก5ไม่ 3a บวก 5x บวกกับวงเล็บ 2b ลบ 7y เท่ากับ1เนี่ย กับอีกสมการหนึ่งคือ2ลบ a ทั้งหมดคูณ y ลบวงเล็บ1ลบ 2b ทั้งหมดคูณ x แล้วก็เท่ากับลบ2มีคำตอบของระบบสมการคือลบ1ลบ2นั่นแสดงว่าอะไรครับนักเรียน แสดงว่าถ้าเกิดครูแทนด้วย x เนี่ยเป็นลบ1ในสมการ ทั้ง2สมการเลยเนี่ย x เป็นลบ1ตัวเนี้ย กับ y เนี่ยเป็น2เนี่ยทั้ง2สมการเลยทำให้สมการนี้เป็นจริง เราก็สามารถจะหาค่า a b ได้ เพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยของโจทย์ข้อนี้คือการหาค่า a กับ b เพราะฉะนั้นมาดูเลยครับเริ่มจากสมการแรก นะครับวันนี้ครูเขียนไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันวิดีโอไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการแรกเวลาแทนค่าก็ต้องใส่วงเล็บครับ อย่าลืมครับ แทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บลบ1 x อันนี้คืออะไรนะ x เนี่ย x คือลบ1นะครับ y คือ2แทนค่าเข้ามาแล้วก็ดำเนินการแจกแจงเข้าไป อย่าลืมว่าตัวนี้นะครับ เรียกว่าแจกแจง แจกแจงหรือคูณกระจายก็ได้แล้วแต่ถ้าคือเรียกแบบไอ้นี่ก็คือแจกแจงเวลาแจกแจงเข้าไปก็ต้องแจกแจงทั้งลบเข้าไปด้วยนะครับ ก็เอาลบเข้าไปก็จะได้เท่ากับตัวนี้ จากก้อนนี้ทั้งก้อนก็คูณแล้วได้ตัวนี้คือลบ a ลบ5นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คูณ2เข้าไปก็ได้ตัวนี้ แล้วก็บวกลบคูณหารกันกูก็ได้เป็นลบ a บวก 4b แล้วเอาก้อนนี้เนี่ยย้ายข้างไป นะครับ ย้ายข้างไป เนี่ยลบกันได้ลบ2ลบ19หรือเป็นบวก1บวก19ก็กลายเป็น20ให้นี่เป็นสมการที่1ซะ เสร็จแล้วก็จะหา อันนี้คือสมการที่เป็น a กับ b นะครับ ต่อไปก็จะหาอีกสมการหนึ่งแทนค่าโอเค อีกสมการหนึ่งแทนค่าครับ ก็คือตรงนี้ นะฮะอีกสมการหนึ่งแทนค่าก็จากสมการนี้ เราก็แทนค่าเลยแทนค่า y อย่าแทนสลับนะ คุณดูดีนะ y คือ2นะฮะ y คือ2ก็ต้องแทนเป็น2นะครับ แล้วก็ x เนี่ยคือลบ1เพราะว่าสิ่งที่คุณจะพลาดกันก็คือการแทนค่าผิดนะครับ เสร็จแล้วก็แจกแจงเข้าไปค่อยๆใจเย็นแจกแจงแต่ข้อนี้มีเงื่อนข้อควรระวังนิดนึงมันมีลบตัวนี้อยู่ครับ ข้างหน้าวงเล็บมันก็คือลบ1นะลบหน้าวงเล็บคือลบ1กันเถอะ มันคือลบ1แฝงอยู่ มันต้องเอาเข้าไปคูณด้วยแต่ครูจะคูณทีละขั้นนะครับครูจะมาคูณตรงข้างล่างเราเอาลบ1ตัวนี้เข้าไปคูณก่อนเปรี้ยงเปรี้ยงนะครับก็กลายเป็นบวก 2b กับลบ1ตัวนี้ได้มาแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาลบตัวนี้เข้ามาซึ่งลบเข้าไปคูณเนี่ยลบคูณลบได้บวกนะครับลบคูณบวกได้ลบเพราะก็กลับเครื่องหมายนั่นเองครับจากเดิมบวก1ก็จากลบ1ก็กลายเป็นบวก1จากบวก 2b ก็กลายเป็นลบ 2b เสร็จแล้วก็บวกลบกันลบ 2a ลบ 2b ลบ 2a ลบ 2b ก็ลอกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็4บวก1ก็เป็น5 5ระยะข้างก็ไปลบ5ลบ5กลายก็ไปลบ7อันนี้แต่ครูยังไม่เอารูปนี้เพราะว่ามันดูแล้วมันยุ่งยากไปครูก็เลย ดำเนินการ นี่เลยครับคูณลบ1เลยตลอดสมการเพื่อให้ลบมันหายไปแล้วกัน นะฮะก็เนี่ยให้ลบตัวนี้หายไปเนี่ยคูณด้วยลบ1ตลอดสมการตรงนี้คูณหมดเลย3ตัวเนี่ยปังปังปัง นะครับคูณทุกพจน์นะครับพอครูคูณอย่างนี้เสร็จมันก็จะได้เป็น เนี่ยที่คุณเห็นคือ 2a บวก 2b เครื่องหมายมันกลับกันไงจากลบ 2a ลบ 2b ก็เป็นบวก 2a 2b แล้วก็อย่าลืมคูณฝั่งนี้ด้วยก็เป็น7แล้วก็ให้เป็นสมการที่2พอได้2สมการเสร็จแล้วเป้าหมายคือหาอะไรนะครับเป้าหมายคือต้องการหา a กับ b นะครับนี่คือเป้าหมายเราเขียนเป้าหมายไว้ก่อนนะครับเป้าหมายคือไฟล์ a เล็กกับ b เล็กให้ได้ก่อนโดยการแก้ระบบสมการนะครับมาดูครับเราจะแก้ระบบสมการก็ไม่ยากครับ step แรก ก็คือเริ่มเลย เราก็เอาจากอะไรครับสมการที่2สมการที่1ตัวนี้กับสมการที่2ตัวนี้เราดูว่าเราจะกำจัดอะไรก่อนหลักการ เราจะกำจัด b ก่อนนะครับซึ่งก็ตรงนี้เป็น 4b ตรงนี้ก็เป็น 2b เพราะนั้นก็ทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้า b เนี่ยเท่ากันก็คือเท่ากันตรงนี้คือคอรนอ4กับ2คอรนอคือ2เพราะฉะนั้นก็ทำให้เป็น2โดยการเอาสมการที่2คูณด้วย2แต่การคูณ2นี้ต้องคูณตลอดเนี่ยคูณหมดเลยตึ้งตึ้งตึ้ง3ตัวก็เป็น 4a บวก 4b แล้วก็บวก14ให้เป็นอีกสมการหนึ่งคือสมการที่3เสร็จแล้วเราก็ดูแค่สมการที่3กับสมการที่1นะครับโดยเราต้องการกำจัด 4b เป็นบวกเหมือนกันก็ต้องเอาสมการมาลบเครื่องหมายเหมือนกันเอามาลบเครื่องหมายต่างกันเอามาบวก นะครับเพราะฉะนั้นกูเอามาลบกันโดยที่กูเอาสมการ3ขึ้น ลบสมการ1สมการ3ก็ต้องเป็น 4a ลบกับลบ 3b ลบกับลบ 3a ลบกับลบก็กลายเป็นบวกก็กลายเป็น 7a นี่คือเหตุผลที่มันได้มา แล้วก็ 4b ตัดกันอยู่แล้วอันนี้ก็ขึ้น3ก่อน14 14ลบ20ก็เป็น14ลบ20 14ลบ20ก็เปรี้ยงมาเลยก็กลายเป็นลบ6โอเคไหม นะครับ แล้วก็กลายเป็นตัวนี้ก็กลาย อ้าวครูเขียนผิดตรงนี้ก็ต้องการตรงนี้ต้องเป็น ถูกแล้วเป็น 7a นะครับเป็น 7a กับลบ6ก็หาร7เอา7ย้ายไปหารหรือหาร7ทั้งสองข้างก็ได้ a เท่ากับลบ6ส่วน7นะครับยังไม่จบนะครับเราต้องการหา b คราวนี้มาดูการหา b หา b ก็ฝั่งนี้ นะครับหา b เราก็ต้องแทนค่าอะไรครับเราก็ต้องแทนค่า a ที่เราได้เนี่ยลงในสมการ1หรือ2หรือ3ก็ได้นะครับเลือกเอา1 2หรือ3แทนค่าไปไหนก็ได้แต่กูก็แทนค่าใน1ครับง่ายๆดีครับปุ๊บแทนค่าใน1อย่าลืมว่าแทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บเนี่ยกูแทนแล้ว a เท่ากับลบ6ส่วน7เสร็จแล้วมาดูตรงนี้พอกูแทนค่า a ลบ6ส่วน7ลบ3ตัวนี้ เวลาคูณก็เป็นคูณแบบเศษส่วนก็ต้องเอาเศษคูณเศษเท่านั้นนี่คือคูณแบบเศษส่วนเพราะจริงๆแล้วส่วนของมันคืออะไรครับคือ1ฮะ1ตัวนี้มันก็ต้องมาคูณกันเองอ่ะ1ตัวนี้ก็ต้องคูณกับ7ได้1คูณ7ก็ได้7แต่เราต้องการกำจัดส่วนก่อนเพื่อง่ายในการคิดโดยคูณด้วย7ตลอดสมการเพราะส่วนเป็น7เราเลยคูณด้วย7นะฮะคูณด้วย7ตลอดสมการถ้าตัวนี้มีส่วน2สมมุติตัวนี้มีส่วน3เข้ามาให้เราต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ21 21มาจากไหนคือคอรนอของ3กับ7นั่นเอง เราต้องเปลี่ยนตัวด้วยเพื่อทำให้ส่วนหายไปจะปลอดภัยกว่า นะครับคูณ7ฮะต้องคูณ7คูณ7ตัวแรก7ตัด7หายก็เหลือ18 18จากไหนครับ18จากลบ3คูณกับลบ6ได้18เรียบร้อยเอา7ไปคูณ4ก็ได้28 7คูณ4ได้28เห็นไหมฮะแล้วก็อย่าลืม7ต้องคูณนี้ด้วย7คูณ20ได้140เพราะต้องคูณตลอดสมการตลอดสมการคือคูณทุกตัว เสร็จแล้วก็เอา18ย้ายข้างไปลบ18ย้ายข้างตรงนี้มาลบก็เป็น เนี่ยย้าย18มาลบ18เพราะนั้นก้อนนี้ก็เลยจะเหลือเท่ากับ122ตามนี้122เสร็จแล้วต้องการกำจัด28ก็ต้องหาร28ทั้งสองข้างนี่คือเบสิกอยู่แล้วคุณถามหน่อยถ้านี่เป็นลบล่ะถ้าไม่ได้เป็นลบ28คือตรงนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบถ้านี่เป็นเครื่องหมายลบคุณก็ต้องหารด้วยลบ28ทั้งสองข้างมันทำให้ฝั่งนี้ก็เป็นบวกเพราะลบหารลบเป็นบวกแต่ฝั่งนี้ต้องติดเครื่องหมายลบไงนี่คือเหตุผล นะครับหารทั้งสองข้างแล้วก็ตัดทอนไปอย่างต่ำครับโดยใช้แม่2 2 2ก็ได้61กับส่วน14ก็จบแล้วได้ b แล้วแต่ยังไม่เสร็จครับเพราะโจทย์ไม่ได้ให้หา a กับ b โจทย์ให้หาอะไรครับโจทย์ให้หาตัวนี้ครับ7 7วงเล็บ7คูณกับ a นี่คือเป้าหมายโจทย์7คูณกับ a ลบ 2b ลบ1เราก็แทนค่า a ไปที่เราได้มาลบ6ส่วน7แทนค่า b ไปเท่ากับ61ส่วน14แทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บเห็นไหมเสร็จแล้วครูก็เอา7แจกแจงเข้าไปก่อน2พจน์ เห็นไหม7ตัด7แน่นอนเหลือลบ6ไอ้นี้7คูณกับลบ2ครับได้ลบ14ลบ14ตัดกับ14ตรงนี้ ก็เหลือลบ61เนี่ย7คูณกับลบ2ได้ลบ14ตัดกับ14เหลือลบ1ลบ1ก็กลายเป็นลบ61นี่คือเหตุผลเนี่ยลบ1ก็จบแล้วตอบลบ68ส่วนใหญ่ทุกคนตอบถูกหมดเลยตบมือเก่งมากต่อไป นี่แต่ถ้าเกิดแสดงวิธีทำเนี่ยยาวขนาดนี้เลยนะครับนักเรียน เราต้องฝึกเขียนแสดงวิธีทำด้วยนี่ครูก็ให้เธอตอบง่ายๆไงนะครับเอามาดูข้อ20ครับ ดูข้อ20คำถามชวนคิดข้อ20ข้อ20นี่ฮะข้อ20ก็มาเริ่มเลยข้อ20เนี่ยครูให้ A กับ B เนี่ยคู่อันดับ AB แทนคำตอบของระบบสมการอันนี้2อันแล้วให้คู่อันดับ C กับ D เนี่ยแทนจุดตัดของเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นนี้ซึ่งจริงๆจุดตัดของเส้นตรงกับคำตอบของระบบสมการก็คือวิธีหาเขาแก้ระบบสมการเหมือนกันแล้วก็จงหาตัวนี้เลย b บวก c ลบ 3a บวก d ดูครับค่อยๆค่อยๆคำนวณ ค่อยๆดูเริ่มต้นครับเริ่มต้นอันนี้ครูเขียนไปแล้วเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับเราก็จะหา a กับ b ก่อนจากไอ้ตัวแรก คู่อันดับ AB ก็คือจุดที่นั่นเพราะนั้นเริ่มต้นมาก็เริ่มเลย ก็ข้อนี้ครูก็ เขียนตามที่สิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยครับก็คือ 3y บวก 5x เท่ากับลบ1แต่ก็ขอสลับที่นิดนึงฮะให้ x อยู่หน้าให้มันตรงกันจะได้คิดได้ก็เป็น 3x บวก y เท่ากับลบ1สลับที่การคูณนั่นเองสมบัติสลับที่สมคูณให้เป็นสมการที่1ส่วนอีกสมการที่2คือตัวนี้นี่ฮะ x ลบ 5y เท่ากับ2ก็คือสมการ2ตัวนี้ เนี่ยเราก็ไล่มาเสร็จแล้วเราก็ต้องคิดก่อนอะไรครับจะกำจัด x หรือ y ก่อน ถ้าทำกันก็ได้นะครับกำจัด x ก็ทำให้เป็น 5x ถ้ากำจัด y ก็ต้องทำให้เป็นเท่าไหร่ครับ15ครับ3กับ5คอรนอคือ15ต้องทำให้เป็น15คอรนอ คอรนอ คอรนอของสัมประสิทธิ์เป็น15แต่อันนี้ต้องคูณทั้ง2ทั้งสมการ1กับ2ก็เหนื่อยไปเราคูณแค่ตัวเดียวพอคูณนี้ได้5พอเพราะฉะนั้นครูก็จะคูณตัวล่าง กำจัด x ก่อนครับ โดยเอาสมการ2ตัวนี้ ไปคูณ5ตลอดก็เป็น 5x ครับแล้วก็เป็นลบ 25y แล้วก็เป็น5 2 10ก็กลายเป็นสมการ3พอกลายเป็นสมการ3เสร็จเธอต้องทำไงต่อก็ต้องกำจัดไงต้องกำจัดโอเคครับก็กำจัด x ใช่ไหมครับเราต้องพิจารณาสมการไหนครับเราต้องพิจารณาสมการนี้ สมการ3กับสมการ1ครับสังเกตว่าเป็น 5x เป็นเครื่องหมายบวกครับเครื่องหมายบวกก็ต้องเอา2สมการนี้มาลบกันเพราะเครื่องหมายเหมือนกันคือบวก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 ทั้งคู่ เอามาลบกันครับ เพื่อกำจัด x ให้หายไปนี่ครับเอามาลบกัน พอมาลบกันครูก็เอา1มาลบเอาสมการ1เนี่ยมาลบ3เนี่ย1ตัวนี้มาลบ3ครับ 5x ตัด 3y ลบกับลบ25มันจะกลายเป็นตัวเนี้ย 3y ลบกับลบ 25y ซึ่งตัวนี้มันจะเท่ากับ 3y ลบลบเป็นบวกครับ 25y ซึ่งก็กลายเป็น 28y นี่คือที่มา ของ 28y เนี่ยตัวเนี้ยที่มาของ 28y ตรงนี้ นะ จริงๆมันต้องโชว์ในกระดาษทดแต่ครูขอโชว์ในนี้แล้วกันใครที่ไม่รู้ก็กลับไปทบทวนให้ดีนะครับเพราะนี่เป็นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันก็เอา1ลบกับ10 ลบ1ลบกับ10เนี่ยลบ1ลบกับ10ก็จะกลายเป็นลบ11นะฮะลบ1ลบกับ10ก็กลายเป็นลบ11ตามนี้เห็นไหมทำไม่ได้เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ยากทำให้เหลือนี้ก็หาร28ทั้งสองข้าง28ตัด28ก็เหลือ y เดียวก็ได้คำตอบก็คือ y เท่ากับลบ11ส่วน28เห็นไหมได้ y แล้วต่อไปหา x ครับแทนค่า y เหมือนเดิมครับแทนค่า y ในสมการไหนก็ได้1 2 3นะครับเพื่อหาค่า x แต่อันนี้ครูก็แทนค่า y ในสมการ2เนี่ย y เท่ากับลบ11ส่วน28ในสมการ2เสร็จแล้วคุณทำส่วนให้หายไป28คูณตลอด28ต้องคูณ x ก็ได้ 28x นะครับ28คูณตัวนี้28ตัดแต่ก็จะเหลือลบ5คูณลบ11ได้55ลบ5คูณลบ11ได้บวก55เห็นไหมฮะเสร็จแล้วอย่าลืมฮะ28ต้องคูณ2ด้วยได้56เห็นไหมเนี่ยตรงนี้คนลืมบ่อยนะเด็กๆลืมบ่อยครูบางครั้งก็ลืมเหมือนกันทำเร็วไปหน่อย นะครับย้าย55มาลบเป็นลบ55จากบวกย้ายมาลบเหลือ1เหลือ1หาร28ทั้งสองข้างได้ x เท่านี้ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น คู่ดับ x y ก็คือผลลัพธ์คือตัวนี้ x คือลบ1ส่วน28 1ส่วน28 x นะครับแล้วก็ y คือลบ11ส่วน28แต่ตัวนี้คำตอบเขาบอกว่าคือคู่ดับ ab เพราะฉะนั้นเราต้องมาสรุปอีกว่าอ้าวแสดงว่า a คูณเท่ากับ1ส่วน28และใช้และนะครับไม่หรือ b เท่ากับลบ11ส่วน28นี่จบแล้วได้ a กับ b แล้ว ก็ทำแบบนี้ ต่อไปยังไม่จบยังไม่เสร็จครับเราก็ต้องมาทำต่อ อีกฝั่งหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการหา c กับ d นะฮะการหา c กับ d นะฮะ ครูก็โชว์ทีเดียวจบเลยนะครับเพราะว่า ถ้ามัวแต่เขียนแล้วมันจะเสียเวลา นะครับมาดู c กับ d c กับ d ครับ c กับ d ตัวนี้คืออะไร CD คือแทนจุดตัดเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้ครูก็เลยดึงเส้นตรงนี้ ดึงเส้นตรงนี้ มาจัดรูปก่อน นะครับมาจัดรูปก่อนมาดูวิธีการจัดรูปครับจะหา CD ครับเราก็แจกแจงเข้าไปก่อน นะฮะจัดรูปพอแจกแจงเข้าไปเสร็จทำไงต่อ จากตัวนี้ก็จัดรูปให้เหลือ x ตัวเดียวกันเธอสังเกตว่าอะไรครับ x เนี่ยมันมี2ฝั่งไงปะคุณก็ย้าย x มาฝั่งนี้ย้าย 3x จากบวกก็ย้ายไปลบลบ y ก็ย้ายมานี้เป็นบวก y นะฮะอันนี้ก็ลบ 3x บวก y ลบ 3x บวก y ก็กลายเป็นเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ย้ายมาเป็นลบ 3x ลบ 3x ก็กลายเป็นลบ x ถูกไหมลบ y ย้ายมาเป็นบวก y บวก y ก็กลายเป็นบวก 3y เท่ากับลบ1ก็ให้เป็นสมการที่1ตอนแรกกูให้สมการที่1ผิดนะถามว่าทำไมถึงผิดนี่คือข้อควรระวังในการแสดงวิธีทำนะครับเพราะอะไรเพราะสมการ1มันมีแล้ว เห็นไหมมีแล้วเพราะมันมีแล้วเพราะมันอยู่ใน ข้อเดียวกัน ข้อเดียวกันไม่ได้สมการเหมือนกันเดี๋ยวจะงงเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนเป็น4ไปเลยนี่ฮะเปลี่ยนเป็น4เลยครูเลยกากบาทให้ดูให้เห็นชัดนะถ้าแสวิธีทำต้องระวัง ต่อไป เหมือนเดิมครับทำอีกสมการหนึ่งครับ จัดรูปก่อน นะครับข้อนี้ครูก็จัดรูปเหมือนเดิมโดยการครูเอาลบ2เข้าไปคูณข้างในนะก็ได้เป็นลบ 2x กับลบ 2y แล้วก็ดึงฮะดึงย้ายข้างมานี่ 3x ย้ายมาเป็นลบ 3x ลบ 3x กับลบ 2x ก็กลายเป็นลบ 5x นะครับลบ y ย้ายมาเป็นบวก y บวก y ก็จะกลายเป็นลบ2บวก1ก็กลายเป็นลบ1 3ตัวนี้ก็ย้ายเป็นลบ3ก็ได้ตัวนี้ โอเคไหมนี่คือ concept เสร็จแล้วก็เรียบร้อย ครูคูณลบ1เพื่อให้ x มันเป็นบวกเฉยๆนะเพราะนั้นก็จริงๆยังไม่คูณก็ได้ แต่นี่ครูคูณเฉยๆ แล้วพอครูคูณเสร็จเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวนี้กลายเป็นตอนแรกครูก็เป็นสมการ2ไม่ได้สมการ2มีแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสมการ5เสร็จแล้วก็มานั่งคิดว่าเราก็จะกำจัดตัวแปรอะไรก่อนหลังข้อนี้ครูขอกำจัดตัวแปร x ก่อน เวลาดูเราก็ต้องดูที่สมการ5กับสมการ4ที่เรากำหนดจะกำจัดตัวแปร x ก็นี่คือลบ1นี่คือ5ก็ทายเป็น5เพราะฉะนั้นเอาสมการ4เนี่ยตัวนี้ไปคูณด้วย5ตลอดก็เป็นลบ5 x บวก15 y แล้วก็เท่ากับลบ5เรียบร้อยให้เป็นสมการที่6เสร็จแล้วก็นำสมการที่5กับ6เนี่ยมาทำอะไรกันจะกำจัด x แต่นี่เป็นบวก 5x นี่ลบ 5x ต้องมาบวกกันถ้ามาบวกกันแล้ว x จะหายไปคือตัดกันเป็น0เนี่ยนี่คือ concept นะถ้าเครื่องหมายต่างกันเนี่ย 5x ลบ 5x ต้องเอามาบวกกันเพื่อให้มันตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลงมาล่าง บวกกันเรียบร้อย เนี่ยครับไอ้นี้ตัดกันไอ้นี้บวกกัน เอามาบวกกันเหรอเฮ้ยอันใหม่ผิดนี่นะ นี่ฮะไอ้นี้บวกกัน เอ๊ะอันไหนวะงง อ๋อไม่ใช่สิอันนี้ครับอันนี้บวกกันได้0อันนี้บวกกัน บวก y กับ 15y ก็ได้ 16y อันนี้บวกกัน3ลบ5ก็ได้ลบ2บวกกัน แล้วจะต้องการหา y เดียวก็หาร16ทั้งสองข้าง หารตลอดสมการก็ตัดได้ นะตรงนี้ตัดได้ปึ้งๆเหลือ1ส่วน8ลบ1ส่วน8ตามนี้ พอได้ y เสร็จยังไม่จบนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราต้องหาค่า x อีกเพื่อหา c กับ d เพราะฉะนั้นมาดูวิธีการ ก็แทนค่า y แทนค่า y ลงไปในสมการ5นะครับแทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บนะครับแทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บตรงนี้ นะครับพอแทนค่าเรียบร้อยเสร็จแล้วทำไมต้องคูณ8ครับนักเรียน ก็เพราะว่ามีส่วนเป็น8คูณให้มันคิดง่ายนะครับอย่าลืมว่า8ตัวนี้ต้องคูณทั้งดูตรงไหนคูณตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็คูณตัวนี้แต่8มันคูณตัวนี้แล้วมันตัด8ทิ้งไงนี่ก็เหลือ 40x ใช่ไหมอันนี้ก็เหลือ24ไงนี่คือ concept ส่วนวังนี้เหลือลบ1นะเพราะ8ตัด นะครับก็ ลงมาล่างเสร็จแล้วก็ ย้ายข้างตัวนี้ไปลบ1ย้ายมาบวก1ก็กลายเป็น25 24บวก1เป็น25แล้วต้องการกำจัด40ก็หาร40ตลอด2สมการ นะครับแล้วก็ได้ ตัดทอนมีอย่างต่ำเอา5ตัด5 5 25 5 8 40ก็ได้เท่านี้แต่ยังต้องสรุปครับ คู่อันดับ x y ที่กำเนิดให้คือ5ส่วน8กับลบ1ส่วน8อย่าเขียนสลับนะฮะเพราะคู่อันดับคือมันต้องสำคัญคืออันดับก่อนหลังอันดับซ้ายขวาสลับที่ไม่ได้เพราะเป็นคนละจุดกัน อันนี้คือ CD ที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็ต้องสรุปก่อนว่าการเท่ากันของคู่อันดับคือตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า ตัวหลังเท่ากับตัวหลัง x ก็เลยต้องเท่ากับ c แล้วก็เท่ากับ5ส่วน8 d คุณก็เลยต้องเท่ากับลบ1ส่วน8นี่ต้องมีบทสรุปทุกครั้งถ้าเขียนเป็นวิธีทำนะครับเสร็จแล้วครับนี่คือเป้าหมายโจทย์ ต้องการหา พอเราได้ตัวนี้เสร็จโจทย์ต้องการหาอะไร โจทย์ต้องการหา b บวก c ลบ 3a บวก d แทนค่าไปเลยครับ b คือลบ18ส่วน28 c แทนค่าทุกครั้งต้องใส่วงเล็บเห็นไหม c 5ส่วน8 a คือ1ส่วน28 d คือลบ1ส่วน8เสร็จแล้วกูสังเกตว่าแม่งมีส่วนเหมือนกันเว้ยกูก็พยายามรวมส่วนให้เป็น8เห็นปะอันนี้เป็น5นี่เป็นลบ1ก็ลอกลงมาส่วนนี้28 28นี่ก็เป็นลบ11ลอกลงมาแต่ตัวนี้เนี่ยคือลบ3คูณเข้าไปก็เป็นลบ3ก็กลายเป็นลบ14ส่วน28กับลบ4ส่วน8ซึ่งในตรงนี้ตัดกันได้พอดีก็ได้1ส่วน2เนี่ยตัดเอา14ตัด14 2 28ได้ลบ1ส่วน2 4 4 4 8ได้1ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยกลายเป็น ลบกันเป็น0ลบกันเป็น0ชัดเจนมากครับข้อนี้ก็คือถ้าแสดงวิธีทำเนี่ยจะเขียนแบบนี้ยาวมากนะครับคือต้องเขียนเป็นตาม step ขั้นตอนครับคณิตศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่คำตอบสุดท้ายนะครับ ต้องอยู่ที่กระบวนการคิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้แหละที่ต้องเขียนเป็น step นะครับเพราะฉะนั้นก็ แต่ทุกคนก็ตอบถูกหมดนะครับเก่งมากครับถูกทั้ง2ข้อเลยนะครับตบมือ นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนรู้และรู้ใจตัวเองนะครับ